อ้วน เขามีขนมมาฝาก ขนมรสพัสวี
พัสวี คุณพัสวี
ขนมของเขาถึงจะไม่หวาน ไม่เปรี้ยว ไม่เผ็ด ไม่เค็ม ก็ไม่รู้ว่าอยากจะลองกินมาหรือเปล่า
คุณพัสวีฉันจะกินคุณให้หมดทั้งตัวเลย
จะเปลี่ยนไป ขอให้มั่นใจ คนคนนี้ เกิดมาเพื่อจะรักเธอ เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ คนคนนี้